วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ท้ายที่สุดชะตากรรมของวีระและราตรีก็ต้องเดินหน้าในการขออภัยโทษแทนการอุทธรณ์จากที่ก่อนหน้านี้กลุ่มคนไทยหัวใจรักชาติและพันธมิตรยืนยันหัวเด็ดตีนขาดว่าไม่เห็นด้วยเพราะเท่ากับเป็นการยอมรับในดินแดนที่เขมรกล่าวอ้างจะทำให้เสียเปรียบในการต่อสู้ในเวทีต่างๆโดยเฉพาะในศาลโลกเหตุผลดังกล่าวนั้นก็เป็นเหตุผลของคนนอกไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องได้เสียกับชีวิตของวีระ ดังนั้นเมื่อครอบครัวของวีระโดยเฉพาะแม่และน้องชายออกมาดำเนินการพร้อมทั้งได้เปิดเผยว่าวีระป่วยปางตายกระแสอุทธรณ์จึงตกออกไปหน้าที่ของการขออภัยโทษก็ต้องเป็นหน้าที่ของรัฐบาลแน่นอนแหละครับว่างานนี้ไม่ว่าเรื่องจะจบลงอย่างไรนายกอภิสิทธิ์จะต้องโดนทั้งขึ้นทั้งล่องอย่างแน่นอนเพราะหากขออภัยโทษได้ก็เท่ากับสมคบกับเขมรแต่หากทำไม่ได้ก็เท่ากับปล่อยปละละเลยวีระสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ